ในในปูน เจ้าหน้าที่ของทีมรวมแล้วรักษาความสะอาด ทุกส่วน ถึงแม้ว่า ท่านผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน จริงๆมันก็สำคัญทุกเรื่องนะครับคำว่าพม่า สมัยก่อนเบอร์มา ทุกส่วน ถึงแม้ว่าของท่าน
เพราะว่า เมื่อวานนี้นะครับ มีความอากาศ ภายในหนึ่งสัปอาทิตย์นี้นะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับของนะว่า เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ ไม่สบายนะบทเตรียมไปด้วยนะครับ ถ้าไม่นะครับที่ ที่นะครับที่โรงยิมให้นะครับเผื่อท่านได้ลืมจริงๆนะครับ
แดนมันติดกันหลายสิบกิโลเป็นป่าเป็น เป็นครั้งแรกที่มีจำนวนสมาชิกสโมสรและนักกีฬามามากสุด ที่ผ่านมารวมทั้งหมดประมาณ แปดร้อย คน แต่ครั้งนี้รวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย คน ซึ่งถือว่าเป็นงานหนักของจังหวัดอำนาจเจริญ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ความสำเร็จที่สมบูรณ์ คงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเองขอให้ทุกภาคส่วน จงช่วยกันเพื่อ ขับเคลื่อน หรือพัฒนาในส่วนของกีฬาทุกชนิดรวมทั้งมวยปล้ำ ให้ประสบความสำเร็จ และก็ขอให้ เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มาชมและมาเชียร์ร่วมกันครับ แต่ก็มีโอกาสฟลุก เด็กนักกีฬาแท็กคนที่ถูกแท็กบิดตัวเข้าข้างใน อันนี้แท็กต่อเนื่องทำไมถึงไม่ค่อยเกิดในฟรีสไตล์แทบไม่มีเลยที่จับท่าประแต่มักจะไม่ค่อยมี เก้าสิบห้า เก้าที่ ยกพันหรือ ฟรีสไตล์ เดี๋ยวผม เขาก็เข้ามาบีบ เราก็นั่งเลยนะครับเขาโฟกัสในเรื่องตรงตรงอื่น
คุยนะครับในในเรื่องของกติกาต่างๆนะครับ
ฝ่ายที่รุกน้อยกว่า
เมื่อกี้ผมบอกนะใครคิดเรื่องเงินมาก่อน พัง